ประวัติ Stan lee ผู้สร้างฮีโร่มาเวล สแตนลีย์ มาร์ติน ไลเบอร์ AKA Stan lee ตำนานนักเขียนการ์ตูนแห่งอเมริกาชายผู้เริ่มวาดฝันลงไปในกระดาษ และสร้างตำนานผ่านลายเส้นและน้ำหมึกของเหล่ายอดมนุษย์มากว่า 95 ปี ในสมัยที่ลียังเป็นเพียงวัยรุ่นฟันน้ำนม เด็กชายที่คลั่งไคล้ในโลกของหนังสือภาพยนตร์ จนเอาตัวเองไปคลุกคลีกับสื่อสิ่งพิมพ์ตั้งแต่การเป็นเด็กแจกใบปลิว แจกหนังสือพิมพ์เป็นเด็กเดินตั๋วในโรง จนกระทั่งเวลาและโอกาสก็มาถึงเขาในปี 1939 ในวัยเพียง 16 ปีสำหรับก้าวแรกสู่วงการนักเขียน โดยลีได้มาเป็นผู้ช่วยของบรรณาธิการสำนักพิมพ์ Timely Comics หรือปัจจุบันเรารู้จักกันดีในนาม Marvel Comics นั่นเอง และได้มีส่วนร่วมในการเขียนข้อความพิสูจน์อักษร จนเริ่มออกไอเดียลงไปใน character ต่างๆ และพลังแฝงของเขาก็ได้ระเบิดออกมาเป็นไอเดียระดับ masterpiece ที่เปลี่ยนทุกอย่างบนหน้ากระดาษมาเวลไปตลอดกาลตั้งแต่ช่วงยุค 30 จนถึงต้นยุค 60 ที่ถูกเรียกว่า The Golden Age of Comic กับการ create ตัวละครฮีโร่ชื่อก้องโลก เช่น ไอแมงมุม Spider-Man Fantastic Four The Avengers X-Men เป็นต้น ที่เป็นเหมือนหัวหอกในการบุกชิงฐานแฟนฮีโร่ทั่วโลกจากคู่แข่งอย่าง DC Comics ได้อย่างดุเดือดณช่วงเวลานั้น ด้วยเอกลักษณ์ที่แตกต่างเพราะฮีโร่ที่ Stan lee สร้างขึ้นมามักเป็นตัวละครที่มีความติดดิน ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แม้เขาจะครองพลังวิเศษ อาวุธไฮเทค หรืออำนาจเหนือผู้อื่น แต่พวกเขาเหล่านั้นก็มีด้านที่อ่อนแอ ด้านที่ทุกข์ทรมาน พอๆกับคนธรรมดาคนหนึ่ง พบเจอปัญหาดราม่ารายวัน และสิ่งเหล่านี้แหละครับ มันเป็น detail เล็กๆ ที่ได้มอบชีวิตจิตวิญญาณให้ตัวละครเหล่านี้ จนสร้างความผูกพันระหว่างฮีโร่กับแฟนๆ comic ขึ้นมา จนปัจจุบันผลงานของเขาก็ถูกนำไปดัดแปลงเป็นสื่ออื่นๆ มากมายหลายแพลตฟอร์ม ทั้งหนังฟอร์มยักษ์ ซีรีส์ เกม และแอนิเมชัน หลายต่อหลายครั้งที่ Stan lee ก็จะให้เกียรติไปปรากฏตัวเพื่อเป็น cameo เล็กๆ ให้แฟนๆ ได้กรีดกร๊าดและขายขำกันไป มอบความสุขให้คนดูไม่รู้ลืม แม้ปู่สแตนลีจะจากโลกนี้ไปแล้วในปี 2018 ในวัย 95 ปี แต่สิ่งที่เขาทำไว้นั้น จะคงอยู่ต่อไปในใจแฟนๆซูเปอร์ฮีโร่ทั่วโลก และเขาเป็นตัวอย่างของบุคลากรชั้นยอดในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ เป็นฮีโร่ตัวจริงที่สร้างแรงบันดาลใจสร้างจินตนาการให้ทุกๆคน ผลงานของเขาจะถูกพูดถึงไปอีกนานเท่านาน